สวัสดีครับผมแม็ค จอนเดียร์นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับที่เขามารับชมนะครับวันนี้รีวิวกระจังหน้านะครับ กันใหม่นะครับ FC เป็นขอมานะครับว่ารีวิวเบิ่งนะครับว่าเฮ็ดจังไดนะครับ กระจังหน้านี่ก็ ซื้อเหล็กตะแกรงฉีกมานี่ ประมาณ850นะครับ แผ่นหนึ่ง ประมาณ2เมตร40คูณเมตร20นะครับ กว้างคูณยาวนะครับ แผ่นหนึ่งก็850 บาทแล้วมั้งครับ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ เฮ็ดได้อยู่ประมาณ2คันนะครับ2คันหรือ3คันพุ่นละครับ ก็ เหล็กนี่ก็ ของผมนี่ประมาณเหล็กนิ้วนะครับ เหล็กนิ้วหรือเหล็กแป๊บนิ้วนะครับ เหล็กธรรมดานี่แหละ เหล็กกลมธรรมดาแล้วแต่ใครอยากใส่ขนาดใดก็ใส่นะครับเหล็กนิ้ว2ก็ได้ครับเหล็กแป๊บนิ้ว2เหล็ก นิ้ว4ก็ว่ากันไปนะครับ ของผมมีลงทุนไปประมาณ บ่เกิน5,000นะครับ ชุดเหล็กข้างหน้านี่แผ่นเหล็กข้างหน้านี่ แผ่นเหล็กตัวนี้ประมาณ 2,500นะครับซื้อมานี่ บ่ใช่ย่อยนะครับแพงอยู่นะครับ เฉพาะแผ่นเหล็ก แผ่นเหล็กนี่สั่ง ตัดมาเลยให้พอดีเลยนะครับนี่ร้านเหล็กเขา แถวบ้านผมเขามีขายนะครับเป็นเซตของมันเลยเขา วัดกว้างคูณยาวไปแล้วให้เขาตัดให้เลยนะครับเขาสั่งเป็นกิโลนะครับ ก็เลือกเอานะครับ บูทตัวนี้ก็ เฮ็ดขึ้นมาเอา เขาซื้อหรือเขาจะซื้อเหล็กเผาก็ได้ เหล็กแป๊บเผา เหล็กแป๊บที่มันเป็นหูนะครับเอามาตัดใส่เอาก็ได้ครับเลือกขนาดที่มันพอดีกัน ที่เหมาะสมนะครับ ผมนี่ก็ จำบ่ได้นะครับว่า เดี๋ยวเขาลงกลึงบ่ตัวนี้ แป๊บตัวนี้นะครับหรือ ซื้อมานะครับ ก็เลือกหาเบื้องนะครับจับใส่ตัวใดมันพอดีก็ เอานะครับตัวนี้ ส่วนเหล็กตัวนี้ก็เป็นเหล็กแสลกนะครับแสลกรถ6ล้อนะครับ เพราะว่าแถวบ้านผมรถ6ล้อหลายนะครับก็เลยเอามาเชื่อมใส่ สามารถขันน็อตได้นะครับตัวนี้ขันน็อตล็อกได้ทั้ง2จุดนะครับ นี่ครับ ก็ เชื่อมออกมานะครับเอามารับขันน็อตกันดินนะครับ งบประมาณก็ บ่น่าจะเกิน5,000นะครับ ถ้าเฮ็ดเองนะครับ อันนี้ก็ ไอเดียก็แกะแบบมานะครับ ให้ร้านไอ้ เหล็กดัดเขาดัดให้นะครับโค้งละ20 บาทนะครับ พร้อมเชื่อมให้นำก็ ประมาณ รวมแล้วค่าดัดนี่ก็อยู่ประมาณบ่เกิน300นะครับ กับค่าเชื่อมค่าหยังของเขา ทั้งดัดทั้งเชื่อมนะครับ วาดใส่ไอ้ กระลังไปนะครับเฮาแกะกล่องกระดาษแข็งนะครับ วาดเป็นรูปไปเลยครับอยากให้เขาดัดเป็นรูปใดครับทรงใดนะครับ ให้เขาเชื่อมมาให้เลย นะครับ จบนะครับก็ไป จังหนานะครับ หรือตะแกรงหนากันไหม้นะครับ ประสิทธิภาพที่ดีส่ำใดก็ขึ้นอยู่ที่กับที่เฮาขับนะครับ ว่า เฮาสิทนุถนอมรถได้ส่ำใดนะครับ มันก็กันได้อยู่ในระดับเบิ่งนะครับ เดี๋ยวเปิดให้เบิ่งนะครับ ว่า กันได้หน่อยได้หลายส่ำใดนะครับ ปรับขึ้นมาก็ได้นะครับ กันได้หน่อยได้หลายส่ำใดก็เบิ่งเอาเดี๋ยวให้เบิ่งนะครับ กันได้หน่อยหลายส่ำใด นี่ครับทะลุคือกันนะครับ ถึงจะมีไอ้นี่ก็เข้าไปได้คือเก่านะครับ ทะลุคือเก่านะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับความ บ่ระมัดระวังของเฮานำครับ พิจารณานำ การดัน นี่นะครับ จังไหนก็ขอบคุณนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามานะครับให้แนะนำให้ถ่าย รีวิว อันนั้นอันนี้นะครับแล้วรีวิวกระจังหน้านะครับ ชุดกระจังหน้า ส่วนตัวผมเองคิดว่าไอ้ถ้าแป๊บตัวนี้แฮงใหญ่แฮงงามนะครับ โครงสร้างของมันนี่ครับ แล้วก็สิทนทานนะครับ เอาครับคลิปนี้ก็พ่อไปทุยก่อนแล้วครับ ก็ไปรีวิวกระจังหน้านะครับตะแกรงฉีกของผมนี่ ตาห่างประมาณ3 เส้นนะครับ3 เส้นหรือ2 เส้นครึ่ง ระยะฉีกของมันนี่นะครับ ความห่างตรงนี้ แต่ความยาวประมาณนิ้ว ครึ่งนะครับ เอาครับขอบคุณครับที่รับชมครับสำหรับ กระจังหน้านะครับครับ สวัสดีครับ